4:42นะครับ เกือบจะ5 โมงเย็นแล้ว หน้าฝน เมฆก็เต็มท้องฟ้าครับ มืดไปหมด นี่ฮะฝนเพิ่งหยุดตก แต่เตาเหนี่ยวนำเรานี่ 2,000 วัตต์ครับ ใช้งานอยู่เจียวกระเทียม ยังไม่พอครับ อันนี้ เดือดปุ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 ดฮะ เตาไฟฟ้า เตาขดลวดตัวใหม่ สี่หัวเตา เนื่องจากอุณหภูมิเย็นฮะอุณหภูมิแสงได้ นะก็แรงดันก็ตก มานิดหน่อยก็จาก 240 ก็ตอนนี้เหลือ 200 ประมาณ 210 ใช้เตา 2 ตัวสบายๆครับ ก็ตามหลัก DC Direct นะครับ มีแดดก็ถึงใช้ ถ้าไม่พอก็คือเพิ่มแผงครับ ดีกว่าลงทุนแบตเตอรี่กับอินเวอร์เตอร์ หมดแดด ก็ไปใช้แก๊ส ไม่ต้องเรื่องเยอะ